สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rabbie Tella นะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยมินิซีรีส์โดยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวของบุตรสาวเจ้ากรมพิธีการผู้หนึ่ง ซึ่งก็คือนางเอกของเรานั่นเอง นางเอกของเรานั้น นางสูญเสียแม่ไป เพราะถูกเมียน้อยของพ่อใส่ร้าย จากนั้นเมียน้อยของพ่อก็ยกตนขึ้นมา แทนที่แม่นางเอก และกลายเป็นเมียหลวง กลายเป็นแม่เลี้ยงนางเอกเต็มตัว นับตั้งแต่วันนั้น นางเอกก็ถูกโขกสับไม่เหลือชิ้นดี และยังถูกส่งตัวไปเป็นแม่ชีที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดแห่งนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ดึกสงัดของคืนหนึ่ง ระหว่างที่นางเอกกำลังอาบน้ำ จู่ๆก็มีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งวิ่งเข้ามา ล็อกตัวนางไม่ให้นางส่งเสียง ผู้ชายคนนี้ก็คือพระเอก และเขายังเป็นฮ่องเต้ของแคว้นนี้อีกด้วย พระเอกถูกตามล่าโดยกบฏ ซ้ำร้ายยังถูกวางยาปลุกกำหนัด เขาซ่อนตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำของนางเอก พอเห็นว่าไม่มีกบฏตามมาแล้ว พระเอกรีบขอโทษนางเอกที่บุ่มบามเข้ามา นางเอกที่ตกใจอยู่พยายามหนีจากพระเอก แต่เขาไม่ปล่อยนาง ซ้ำยังบอกนางว่าต้องการนาง นางเอกกรีดร้อง ไล่ให้พระเอกไปหาคนอื่น พระเอกกลับหยิบผ้าสีแดงขึ้นมา ผูกตานางเอก ก่อนจะจับกดจูบโดยที่นางไม่เต็มใจ หลังทุกอย่างผ่านพ้นไป พระเอกก็ให้สัญญากับนางเอกว่า ถ้ารอดเขาจะกลับมารับนางไปอยู่ด้วย พระเอกได้ทิ้งจี้หยกชิ้นหนึ่งแทนคำสัญญา นางเอกไม่ทันเห็นหน้าตาของพระเอกด้วยซ้ำ เขาก็รีบจากไปแล้ว 10 เดือนต่อมา นางเอกคลอดลูกเป็นเด็กแฝดชายสองหญิงหนึ่ง เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวของนางเอกอับอายมาก นางเอกถูกไล่ออกจากวัด จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้ ต้องย้ายไปอยู่บ้านนาหลังหมู่บ้าน ส่วนพระเอกนั้นเขารอดกลับวัง เขาสั่งทหารค้นหานางเอกไปทั่ว แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป6 ปีต่อมา ลูกของนางเอกเติบโตซุกซนตามประสาเด็ก ดันไปเล่นที่สุสานประจำตระกูล พ่อนางเอกรู้เข้า ปรี๊ดแตกจะจับเด็กเผาทั้งเป็น โดยแม่เลี้ยงกับน้องสาวต่างแม่ของนางเอกยุยง นางเอกรู้เรื่องนี้จากสาวใช้ รีบไปห้าม กลับถูกผู้คนต่อว่า บอกว่านางเอกกับลูก เป็นตัวซวยทำผิดศีลธรรม พ่อสั่งให้ชาวบ้านที่มามุงดู จับนางเอกแยกกับลูก นางเอกถูกทุบตีจนเลือดออก ขณะที่เด็กๆก็ร้องเรียกหาแม่ คบเพลิงกำลังจะถูกทิ้งลงบนกองฟาง ซึ่งมีเด็กทั้งสามนั่งร้องไห้อยู่ด้านบน กลับมีลูกธนูดอกหนึ่งยิงเข้ามา ปัดคบเพลิงตกไปอีกทาง คนที่มาก็คือพระเอกนั่นเอง พ่อนางเอกไม่รู้ฐานะของพระเอก จึงเบ่งใส่ว่า ตนคือเจ้ากรมพิธีการ มาแส่หาเรื่องทำไม พระเอกไม่ได้บอกว่าตัวตนของเขาคือฮ่องเต้ แต่บอกว่ามาจากในวัง แต่แค่นี้ก็เล่นเอาพ่อนางเอก กลัวจนหน้าซีดเผือด พระเอกยังบอกว่าอีกไม่กี่วันจะเป็นวันเกิดของไทเฮา หากพระนางรู้ว่าพ่อนางเอกฆ่าคนในวันใกล้วันเกิด จะต้องโกรธและสั่งลงโทษแน่ พ่อนางเอกรีบปฏิเสธว่าตนไม่ทำแล้ว พระเอกหันไปถามนางเอก เด็กทั้งสามนี่เป็นลูกของนางใช่ไหม นางเอกตอบว่าใช่ พระเอกบอกให้นางดูแลลูกให้ดีๆ ทั้งสองต่างฝ่ายต่างก็จำกันไม่ได้ หลังเหตุการณ์สงบ พระเอกก็ได้จากไป ส่วนนางเอกหันไปเคลียร์กับพ่อ แม่เลี้ยงและน้องสาว นางทนมามากพอแล้ว และจะไม่ทนอีก นางเอกเอ่ยปาก ตัดขาดจากวงตระกูล เล่นเอาพ่อช็อกด้วยความโมโหเป็นลมเกือบตาย นางเอกไม่สนใจจูงมือลูกกลับบ้าน พระเอกกลับถึงวัง ยังไม่ทันได้นั่ง ก็ถูกไทเฮาบ่น เรื่องไม่มีทายาท และไม่ยอมร่วมห้องกับสนม3,000นางที่เตรียมให้ พระเอกอธิบายเหตุผลว่ายังไม่พร้อมเรื่องนี้ แต่ความจริงแล้วนั้น ในใจของพระเอก คิดถึงผู้หญิงในค่ำคืนนั้น จนปล่อยวางไม่ได้ ไทเฮาเห็นท่าไม่ดี เลยปรึกษาหมอดู หมอดูบอกว่า ถ้าอยากให้ฮ่องเต้มีทายาท ต้องไปนำตัวหญิงม่ายลูกดกในหมู่บ้านมาทำพิธีแก้เคล็ด ทางการจึงออกตามหาหญิงม่าย นางเอกคือหนึ่งในนั้นที่ถูกเรียกตัว แม้จะขอร้องอ้อนวอนบอกว่าไม่ไป ทหารที่มาจับตัวก็ไม่ยอมปล่อย ยังขู่เอาชีวิตลูกของนางเอก จนนางเอกต้องยอมไปด้วย หญิงม่ายมากมายถูกพาตัวเข้าวัง นางเอกเดินรั้งท้ายสุด ระหว่างเดินผ่านป่าไผ่ นางถูกฉุดโดยพระเอก ซึ่งถูกนางสนมวางยาปลุกกำหนัด เขาลวนลามนาง นางเอกรีบสะบัดตัวออก ทั้งด่าทั้งสาปพระเอก จนกระทั่งมีคนมาตามหานางเอก พระเอกถึงได้หนีไป ส่วนนางเอกเอ่ยปากเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ใครฟังไม่ได้ เพราะมันเกิดขึ้นในวัง หากพูดไปมีแต่จะเสีย เลยเก็บความแค้นไว้ในใจ เดินตามนางกำนัลที่มาตามอย่างเงียบๆ หญิงม่ายทั้งหมดถูกพาไปพบไทเฮาเพื่อคัดเลือกร่วมหอกับฮ่องเต้ และหวยก็ดันมาออกที่นางเอก เพราะเหมาะเป็นแม่พันธุ์ชั้นเยี่ยม ไทเฮาจะแต่งตั้งนางเอกเป็นสนมพระเอก นางเอกรีบปฏิเสธเลยถูกด่า หญิงม่ายนางหนึ่งสังเกตเห็นซอกคอนางเอกมีรอยจ้ำ จึงทูลไทเฮาว่านางเอกไม่เหมาะกับฮ่องเต้ เมื่อครู่พวกนางเห็นนางเอกมั่วกับชายคนหนึ่งหลังป่าไผ่ หญิงม่ายช่วยกันถอดเสื้อนางเอก พิสูจน์ให้ไทเฮาดูว่าบนตัวมีรอยจ้ำสีแดง ไทเฮาโมโหสุดขีด สั่งคนทรมานนางเอก นอกจากนี้ยังมีคนเล่าเรื่องที่แต่ก่อนนางเอกเป็นแม่ชี แต่ดันได้เสียกับใครก็ไม่รู้ คลอดลูกแฝดสามออกมา ไทเฮาสนใจเรื่องนี้มาก สืบจนรู้ว่านางเอกเป็นลูกเต้าของใคร จึงได้เรียกพ่อนางเอก รวมถึงแม่เลี้ยงกับน้องสาวเข้าวังมาถามไถ่ พวกเขากลับบอกปัด เรื่องผิดศีลธรรมเช่นนี้ไม่เกี่ยวกับตระกูลเขา นางเอกได้ออกจากตระกูลไปแล้ว และยังใส่ร้ายว่านางเอกเนรคุณพ่อแม่ ไทเฮายิ่งได้ฟังก็ยิ่งโมโห ลงโทษนางเอกสถานหนัก ทั้งทุบตีด้วยไม้ ทั้งใช้เครื่องหนีบนิ้ว สภาพนางเอกปางตาย พยายามเค้นถามว่านางเอกลอบมีความสัมพันธ์กับใคร นางเอกตอบได้เพียงว่านางไม่รู้ จึงถูกทรมานหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นลม จากนั้นไทเฮาก็สั่งให้คนเอาเกลือมาทาแผลของนางเอก ปลุกนางขึ้นมาทรมานใหม่ จนถึงขนาดจะใช้เหล็กร้อนตีตราบนใบหน้านางเอก โชคดีที่พระเอกมาเห็นเหตุการณ์ซะก่อน พระเอกบอกให้ทุกคนหยุด และเดินเข้าไปประคองนางเอก นางเอกจำได้ เขาคือคนที่ช่วยนางกับลูกไว้ก่อนหน้านี้ พระเอกถามไถ่เรื่องราวเป็นมาอย่างไร ทำไมถึงได้ทรมานนางเอกหนักขนาดนี้ ทุกคนจึงช่วยกันอธิบายว่า นางเอกเป็นผู้หญิงไม่ดี มั่วกับชายในป่าไผ่ อดีตก็เคยคลอดลูกไม่มีพ่อ พระเอกได้ฟังก็เข้าใจและประกาศว่า เขาจะรับนางเอกเป็นสนม ทุกคนพากันตกใจโดยเฉพาะไทเฮา ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พระเอกบอกว่า เพราะชายที่อยู่ในป่าไผ่กับนางเอกนั้น คือตัวเขาเอง เขาถูกสนมหลงวางยา เลยไม่มีทางเลือก ไทเฮาบอกว่าไม่ได้ นางเอกเป็นผู้หญิงไม่ดี จะรับเป็นสนมได้อย่างไร พระเอกเองก็ไม่ยอม เขาตัดสินใจแล้ว ใครก็ค้านไม่ได้ พระเอกอุ้มนางเอกไปรักษาตัว ไทเฮาลมจับเพราะโมโห ส่วนน้องสาวนางเอก อิจฉาที่นางเอกได้ดีกว่า ในตอนที่พระเอกอุ้มนางเอกผ่านหน้าน้องสาวไป จี้หยกของนางเอกที่อยู่ในเสื้อเกิดหล่นลงมา น้องสาวนางเอกเห็นว่ามันสวยดีและแอบเก็บไว้ ซึ่งมันก็คือจี้หยกที่พระเอกเคยมอบให้นางเอก ตอนที่ทั้งสองคนมีซัมติงกันนั่นเอง เวลาต่อมาหลังได้รับการรักษานางเอกก็ฟื้นขึ้นมา พระเอกขอร้องให้นางเอกอยู่ในวังกับเขาต่อไป แต่นางเอกไม่ยอม นางมีลูกรออยู่ที่บ้าน พระเอกเลยขู่นางเอก หากนางไม่ยอม เขาจะกำจัดลูกของนางซะ นางเอกสะดุ้งตกใจขอร้องอ้อนวอนพระเอก พระเอกกลับผลักนางเอกลงบนเตียง จุมพิตนาง นางเอกขืนตัวหนีจนทำเขาโมโห เลยลั่นปากบอกให้นางทำตัวเป็นของเล่นที่ดีหน่อย อย่าให้มันเกินไป เขาก็แค่เล่นๆกับนางเท่านั้น ทางด้านลูกๆของนางเอกนั้น อีกไม่กี่วันจะเป็นวันเกิดของไทเฮา ทางการถูกใจลูกชายคนโตของนางเอก จึงบังคับเด็กน้อยเข้าวัง ถวายของขวัญให้ไทเฮา เด็กน้อยอีกสองคนเป็นห่วงพี่ชายมาก จึงแอบเข้าวังโดยซ่อนตัวในรถเข็นผักของลุงคนหนึ่ง ซึ่งมักเอาผักเข้าไปส่งในวัง เมื่อไปถึงโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เด็กๆทั้งสองดันทำข้าวของของสนมหลงเสียหาย ถูกจับได้ จึงถูกพาตัวมาลงโทษ เสียงกรีดร้องของเด็กซึ่งถูกทุบตีระงมไปทั้งศาลา นางเอกเดินผ่านมาได้ยินพอดี เสียงนั่นคุ้นหูนางเป็นอย่างมาก นางเอกตกใจ รีบวิ่งไปดู พบว่าเป็นลูกทั้งสองของนางจริงด้วย นางเอกเข้าขวาง สนมหลงนั้น เดิมทีหมั่นไส้นางเอกที่ได้รับความโปรดปรานจากพระเอก จึงสบโอกาสนี้ทำร้ายนางเอกซะเลย เรียกขันทีมาตีนางเอก แต่พระเอกที่ไม่รู้มาจากไหน เกิดเห็นเข้า เขาเอาตัวรับไม้แทนนางเอก ทุกคนที่อยู่ตรงนั้น พากันช็อก เพราะการทำร้ายฮ่องเต้ ผลลัพธ์ไม่มีวันได้ดีแน่ หลังเหตุการณ์สงบลง พระเอกสอบสวนสนมหลง สนมหลงอ้างเหตุผล ลูกของนางเอกทำของรักของนางพัง นางเอกตอบโต้ แต่พวกเขายังเป็นเด็ก ไม่เห็นต้องลงโทษหนักขนาดนี้เลย พระเอกเห็นด้วยกับที่นางเอกพูด อีกทั้งเขายังไม่ได้จัดการสนมหลงที่วางยา พระเอกถือโอกาสนี้ปลดสนมหลงให้กลายเป็นสามัญชน และยังไล่ไปอยู่ตำหนักเย็น สนมหลงช็อกหน้าซีดเผือด พระเอกอุ้มนางเอกที่ได้รับบาดเจ็บไปรักษาตัว โดยมีเด็กๆอีกสองคนวิ่งตามไป ระหว่างที่พระเอกใส่ยาให้นางเอก เขามองใบหน้าของเด็กทั้งสองคน แล้วรู้สึกประหลาด ราวกับคุ้นเคย นางเอกกังวลเรื่องลูก นางบอกพระเอกว่า อีกสักพัก นางจะส่งเด็กน้อยทั้งสองคนออกจากวัง พระเอกกลับบอกว่าไม่เป็นไร ให้พวกเขาอยู่เป็นเพื่อนนางได้ นางเอกดีใจมาก ขอบคุณพระเอกยกใหญ่ คืนนี้ก่อนเข้านอน เด็กน้อยทั้งสองเล่าเรื่องของพี่ชายให้นางเอกฟัง นางเอกเลยกะว่าจะตามหาตัวลูกอีกคนให้พบ แล้วค่อยออกจากวังพร้อมกัน นางเอกมาขอบคุณพระเอกสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมา พระเอกกลับขอรางวัลจากนาง ดึงนางเอกเข้ามากอดจูบ ในตอนนั้นไทเฮามาหาพระเอกพอดี เห็นภาพที่เกิดขึ้น จึงลงมือตบหน้านางเอก บอกว่านางเอกไร้ยางอาย ยั่วยวนฮ่องเต้กลางวันแสกๆ พระเอกรีบปกป้องนางเอกห้ามผู้เป็นแม่ไว้ ก่อนจะถามว่าแม่มาทำไม ไทเฮาบอกว่า รู้เรื่องที่พระเอกไล่สนมหลงไปอยู่ตำหนักเย็นแล้ว มันไม่เป็นการสมควร เพราะพ่อของสนมหลงมีบทบาททางการเมือง พระเอกตอบโต้ สนมหลงเองก็ทำตัวไม่เหมาะสม วางยาเขาหลายครั้ง เขาจะไม่ยอมทนอีกเด็ดขาด ไทเฮาปลี๊ดแตก ถามพระเอก ทั้งหมดนี้เป็นเพราะนางเอกใช่ไหม พระเอกบอกว่าไม่เกี่ยว ไทเฮากัดฟัน ตอนนี้วังหลังไร้หัวหน้าปกครอง ในวันเกิดของพระนาง พระเอกจะต้องเลือกฮองเฮา พูดจบไทเฮาก็จากไปด้วยความโมโห นางเอกก้มหน้าบอกพระเอกอย่างที่ไทเฮาพูด นางไม่เหมาะสมกับเขา ปล่อยนางไปเถอะ พระเอกไม่ยอม จะเป็นจะตาย นางก็ต้องอยู่ที่นี่กับเขา ในเวลาต่อมา น้องสาวของนางเอกได้มาดักรอเจอพระเอก พระเอกเห็นจี้หยกอยู่กับนาง จึงเข้าใจผิด คิดว่านางคือสตรีเมื่อ6 ปีก่อน เขาแต่งตั้งนางเป็นสนมทันที น้องสาวจึงพยายามหาทางกำจัดนางเอก เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย นางเอกที่ถูกรังแกจึงเอาพระเอกมาอ้าง นางถึงรอดไปได้ทุกครั้ง ลูกของนางเอกทั้งสองอยู่ในห้องทรงอักษรกับพระเอก เด็กๆพูดถึงเรื่องพ่อที่ไม่เคยเห็นหน้า พระเอกบอกพวกเขา ชายคนนั้นไม่กลับมาแล้วล่ะ เด็กทั้งสองจึงร้องไห้ พระเอกเข้าไปกอดปลอบ บอกว่าเขาจะเป็นพ่อให้เด็กๆแทนชายคนนั้นเอง ลูกนางเอกดีใจมาก เรียกพระเอกว่าพ่อ นางเอกเกิดมาได้ยินเข้าบอกลูกว่าไม่ได้ ห้ามเรียกพระเอกแบบนั้น พระเอกนางเอกจึงโต้เถียงกันไปมา พระเอกคิดว่านางเอกยังรอชายเมื่อ6 ปีก่อน นางเอกเองก็ยกเอาเรื่องน้องสาวมาพูด ทำไมเขาต้องแต่งตั้งน้องของนางเป็นสนมด้วย พระเอกคิดว่านางเอกหึง นางเอกรีบปฏิเสธว่าไม่จริง และยังเอ่ยปากไล่พระเอก เขาโมโหนางบอกนางว่าคืนนี้เขาจะไปอยู่กับน้องสาวนาง และจะไม่กลับมาหานางอีก นางเอกเอ่ยปากเชิญพระเอก น้องสาวนางเอกนั้นพยายามยั่วยวนพระเอกสุดฤทธิ์แต่ไม่เป็นผล เพราะพระเอกเอาแต่คิดถึงนางเอก เขากลืนน้ำลายตัวเองกลับไปหานางที่ห้อง เล่นเอาน้องสาวนางเอกโมโหสุดขีด เมื่อไปถึง พระเอกถามสาวใช้หน้าห้อง ว่านางเอกอยู่ไหน สาวใช้ตอบว่านางเอกหลับไปแล้ว พระเอกเลยเดินตึงตังเข้าไปในห้องนอนของนางเอก แล้วจับนางกดกับที่นอน ไม่ปล่อยให้นางได้พูดมากความ ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วทั้งวัง น้องสาวนางเอกอับอายมาก เพราะคนต่างพูดกันว่า พระเอกทิ้งนางแล้วกลับไปหานางเอก เวลาต่อมานางจึงมาปลุกปั่นสนมคนอื่นให้หาเรื่องนางเอก เรียกนางเอกกับลูกมาชมดอกไม้ แต่ความจริงแล้วนั้นคิดรังแก นางเอกกับลูกตามหาตัวลูกชายคนโตจนเจอ ทั้งสี่ดีใจมากที่ได้อยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง แต่ไม่นานคนของสนมหลง ซึ่งถูกแต่งตั้งใหม่ ก็ได้มาเชิญนางเอกไปสวนดอกไม้ ลูกทั้งสองของนางเอกเห็นท่าไม่ดี พวกเขาจึงมอบป้ายเข้าพบฮ่องเต้ให้พี่ชายคนโต เพื่อตามตัวฮ่องเต้ไปช่วยนางเอก เมื่อนางเอกกับลูกทั้งสองของนางไปถึง ก็เป็นตามคาด ทั้งสามถูกนางสนมพวกนั้นรังแก กล่าวหาว่าลูกของนางเอกทำดอกไม้ราคาแพงเสียหาย ลูกของนางเอกร้องไห้ พร้อมปฏิเสธว่าพวกเขาไม่ได้ทำ นางเอกเชื่อใจลูกทั้งสอง แต่สนมหลงมีพยาน สั่งขันทีตัดมือนางเอก โชคดีลูกชายคนโตของนางเอก ไปตามพระเอกได้ทัน พระเอกจึงสอบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เด็กทั้งสองเข้าไปอ้อนพระเอกบอกว่า พวกเขาไม่ได้ทำ สนมพวกนั้นตั้งใจใส่ร้ายพวกเขากับแม่ สนมหลงตอบโต้ นางเพียงแค่ทำตามกฎวังเท่านั้น นางเอกบอกพระเอก แต่สนมหลงไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่คิดลงโทษนางแล้ว นางอยากขอให้พระเอกสอบสวนเรื่องนี้ให้กระจ่าง ดอกไม้ชนิดนี้มีกลิ่นแรง ผู้ใดสัมผัสกลิ่นจะติดมือไปอีกหลายวัน หากให้ผู้ที่มีความรู้แยกแยะกลิ่นได้มาลองดมดู ก็จะรู้ว่า กลิ่นนี้ติดมือของใคร และคนคนนั้นก็คือคนร้ายตัวจริง ในที่สุดความจริงก็กระจ่าง สาวใช้ของสนมหลงมีกลิ่นดอกไม้ติดมือ สนมหลงเห็นท่าไม่ดี จึงโยนความผิดให้สนมอีกนาง พระเอกเลยสั่งลงโทษทั้งหมด น้องสาวนางเอกเต้นผาง กลัวว่าสักวันความผิดจะถึงตัว เลยเรียกมารดาเข้าพบ วางแผนทำเช่นไรต่อไปดี ทั้งสองคิดออกแผนหนึ่ง ตั้งใจจะใส่ร้ายนางเอกในวันเกิดไทเฮา เวลาต่อมา พระเอกมอบหยกชิ้นหนึ่งให้นางเอก บอกนางในวันเกิดไทเฮา ให้นางมอบหยกชิ้นนี้ให้ไทเฮา นางเอกกลับบอกว่า นางไม่ได้วางแผนเข้าร่วมงานวันเกิดไทเฮา นางอยากให้เขาปล่อยนางกับลูกออกจากวัง พระเอกบอกนางเอกไม่มีทาง หากนางวางแผนหนี เขาจะส่งลูกของนางไปอยู่ที่อื่น ในที่ที่นางจะไม่มีวันได้เจอหน้าลูกอีก นางเอกด่าพระเอกว่าไอ้สารเลว แต่เขากลับจุมพิตนาง งานวันเกิดไทเฮามาถึง นางเอกถูกสนมนินทาบอกว่า นางกล้ามากที่มางานวันเกิด ทั้งที่รู้ว่าไทเฮาไม่ชอบขี้หน้า แต่นางเอกก็ไม่ได้สนใจคำพูดของคนเหล่านั้น ถึงเวลาถวายของขวัญ นางเอกมอบภาพวาดให้ไทเฮา พระเอกตกใจ เขาให้นางมอบหยกมิใช่หรือ ในตอนแรกทุกคนต่างบอกว่า ภาพวาดของนางเอกเป็นของไร้ค่า แต่เมื่อผู้มีความรู้มาถึง พวกเขากลับบอก มันคือภาพวาดของอาจารย์หุยหนิง ผู้มีชื่อเสียง และอาจเป็นภาพที่ซ่อนแหล่งขุมทรัพย์ไว้ ไทเฮาได้ยินดังนั้น ถึงกับเดินออกมาดู และสั่งให้นางเอกพิสูจน์มา ภาพนี้เป็นของจริงหรือเท็จ นางเอกหยิบเหล้ามาเทใส่ภาพ ปรากฏสัญลักษณ์พระพุทธศาสนา เป็นการยืนยันว่า ภาพนี้คือของจริงแน่แท้ ไทเฮาพึงพอใจมาก เทียบกับของขวัญที่นางสนมคนอื่นนำมาถวายของนางเอกทิ้งห่างขาดรอย งานเลี้ยงกำลังดำเนินไปอย่างคึกคัก พระเอกต้องไปคุยราชการ น้องสาวนางเอกจึงใช้โอกาสนี้ลงมือ ให้คนส่งจดหมายหานางเอกโดยบอกว่า หากอยากรู้เรื่องสาเหตุการตายของแม่ ก็ให้นางเอกมาที่สวนอี้เหมย นางเอกกุลีกุจอออกไปทันที เมื่อนางเอกไปถึง มีชายขอทานคนหนึ่ง กระโจนเข้ามากอดนางเอก ไทเฮาถูกหลอกมาสวนแห่งนี้เช่นกัน เลยเห็นภาพที่นางเอกถูกขอทานกอดคาตา พระนางโมโหมาก นำตัวนางเอกกับชายคนนั้นมาสอบสวนต่อหน้าคนมากมาย ชายคนนั้นถูกลงโทษตัดศีรษะ แม้นางเอกจะอธิบายกับไทเฮาว่านางไม่รู้จักชายคนนั้น แต่ก็ไม่เป็นผล นางเอกถูกจับกดน้ำเป็นการลงโทษ แม่เลี้ยงของนางเอกซึ่งมาร่วมงานเลี้ยงเช่นเดียวกัน ได้เสนอให้ไทเฮาถอดเสื้อผ้านางเอก แล้วแห่ประจานทั่วเมือง ไทเฮาคิดว่าวิธีนี้รุนแรงเกินไป ทุกคนกลับลงความเห็นว่าไม่แรง สมควรกับความผิดที่นางเอกก่อแล้ว ไทเฮาค้านไม่ได้ จึงคิดปล่อยเลยตามเลย โชคดีที่พระเอกมาทันซะก่อน เขารีบเข้าปกป้องนางเอก เลยถูกไทเฮาต่อว่าว่าหลงไหลนางเอกจนสิ้นความคิด ในตอนนั้นเอง ลูกๆของนางเอก วิ่งเข้ามากอดแม่ตัวเอง พร้อมกับร้องห่มร้องไห้ ไทเฮาเห็นหน้าลูกชายของนางเอก พระนางพบว่าเด็กน้อยหน้าตาเหมือนพระเอกในวัยเยาว์มาก นางเอกถามลูกมาที่นี่ได้อย่างไร เด็กน้อยบอกว่า เห็นสาวใช้ของน้องสาวนางเอกพาชายขอทานเข้ามา กลัวเกิดเรื่องก็เลยมาหา สาวใช้คนนั้นสะดุ้งตกใจ พระเอกรีบสอบถามหาความจริง สาวใช้คนนั้นกลัวมากไม่กล้าโกหกจึงบอกว่า น้องสาวนางเอกเป็นคนสั่ง พ่อแม่เลี้ยงและน้องสาวต่างไม่ชอบนางเอก จึงตั้งใจใส่ความ พระเอกโกรธมากเขาตาต่ำเองที่แต่งตั้งนางเป็นสนม ลูกสาวนางเอกสังเกตเห็นหยกของนางเอกห้อยอยู่ตรงเอวของน้องสาวนางเอก จึงดึงเอามาให้แม่ นางเอกดีใจมาก คิดว่ามันหายไปแล้วซะอีก พระเอกเข้าใจสถานการณ์ได้ทันที ที่แท้เขาถูกน้องสาวนางเอกโกหกมาโดยตลอด นางเอกถามพระเอกหมายความว่ายังไง พระเอกจึงเล่าเรื่องเมื่อ6 ปีก่อนให้นางเอกฟัง แล้วบอกว่าน้องสาวของนางสวมรอยเป็นนาง เขาถึงได้แต่งตั้งน้องสาวของนางเป็นสนมอย่างไรล่ะ ก่อนที่สถานการณ์จะวุ่นวายไปมากกว่านี้ ลูกชายคนโตของนางเอกก็เดินเข้ามา พร้อมของขวัญอวยพรไทเฮา แต่เมื่อเด็กน้อยเห็นหน้าแม่ ก็ได้รีบกระโจนเข้าไปกอด ไทเฮาตกใจมาก เพราะลูกคนโตของนางเอก เหมือนพระเอกยิ่งกว่าคนกลางซะอีก ถึงขนาดเรียกขุนนางมาช่วยดู ขุนนางพวกนั้นยืนยันเหมือนจริงๆด้วย น้องสาวนางเอกค้านว่าไม่มีทาง นางเอกจะตั้งครรภ์ลูกของพระเอกได้ยังไง อีกอย่างไม่มีวิธียืนยันว่าเด็กพวกนี้เป็นลูกของพระเอกจริงๆ ไทเฮาพูดขึ้นมาว่ามี พระนางเรียกหมอหลวงมาพบ และทำการตรวจเลือดของพระเอกกับเด็กทั้งสามคน ปรากฏว่าเด็กทั้งสามคือลูกของพระเอก ไทเฮาดีใจมาก ในที่สุดพระนางก็มีหลานเสียที พระเอกสั่งลงโทษครอบครัวนางเอก น้องสาวถูกแห่ประจานรอบเมือง พ่อถูกเนรเทศไปอยู่ชายแดน ส่วนแม่เลี้ยงถูกแขวนคอ ทุกคนต่างพากันช็อก นางเอกบอกน้อง ทำชั่วไว้ก็ต้องได้รับการลงโทษ ในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้แต่งตั้งนางเอกเป็นฮองเฮา ส่วนลูกๆทั้งสามก็กลายเป็นองค์หญิงองค์ชาย ครอบครัวได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งอย่างผาสุก